สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเสรีไทยรถสวยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่จังหวัดกรุงเทพมหานครที่มีนบุรีนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดตสต็อกกันหน่อยว่าที่นี่มีรถอะไรเข้ามาใหม่ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพกันเลยบายขอพาไปที่รถคันใหญ่ๆก่อนเลยนะครับคันแรกนะครับนั่นก็คือ Toyota Fortuner มีด้วยกัน2คันครับผมเป็นเครื่อง 2.4V ปี 2016 ครับก็เป็นเครื่องดีเซลใหม่จุกๆแล้วก็ความเงาผมก็ขออนุญาตไล่ไปแบบว่าละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ สภาพด้านหน้าเนี่ยเงาวับมากครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับก็ถือว่าดีเลยครับ สภาพผมให้ไปอยู่ที่9เต็ม10เลยนะครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นเหมือนอารมณ์ แมลงอะแมลงบินเข้ามาชนนิดนึงนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ดีมากเลย เดี๋ยวเปิดเข้าด้านในให้ดู สำหรับใครที่ชอบนะครับติดต่อมาได้เลยครับ 0950304555 นี่ผมก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพวกเม็ดอาร์คเอ้ยหัวน็อตเอ้ยนะครับตัวพรมนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ซักมาให้ เรียบร้อยนะครับดูคันที่2กันบ้างนะครับ หน้าตาเหมือนกันครับสภาพดีเหมือนกันครับแล้วก็เงาวิ้งวับมากๆเลย ตัวล้อซูมมาที่ล้อกันหน่อยนะครับก็ยางใหม่แน่นอนครับ ปี 2021 ไม่ อันนี้ดอกใหม่เลย 2022 นะครับ ให้ดูข้างๆกันนะครับ ก็ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกับคันแรกเลยครับ ให้ดูรอบๆคันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนเดิมครับสีน้ำตาล ได้อย่างปกติดีครับสภาพดีอยู่ ซูมมาที่หัวเกียร์เลยนะครับตัวหัวเกียร์คันนี้สภาพดีมากเลยครับ แทบไม่มีลายเลย ฐานแท่นเกียร์ต่างๆยังสภาพดีอยู่นะครับ แอร์เป็นแอร์ปรับออโต้เนาะ แล้วก็หน้าจอเป็นสัมผัสแล้วมีแผนที่ GPS มาให้เรียบร้อยครับตัวพวงมาลัย สำหรับพวงมาลัยนะครับนี่ผมไล่ไปเรื่อยๆสภาพถือว่าดีเลยครับ พวกสัญลักษณ์ปุ่มต่างๆนะครับก็ยังดีอยู่ไม่เลือนไม่ขาดไม่แหว่งไปนะครับ เบาะหลังกันบ้างนะครับ สภาพดีครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ตัวแท่นชาร์จต่างๆก็ยังโอเคอยู่นะครับ ถัดมาคันที่ 3 กันบ้างนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยครับผมเป็นตัว G+ แล้วก็มีกล้อง ถอยหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ก็คือ 4 ประตูครับ เป็น 4 ประตู 4x4 ก็ขับนั่งได้ทั้งครอบครัวที่สำคัญก็คือเข้าสวนเข้าปาล์มเข้าอะไรอย่างนี้ ได้หมดเลย สภาพดีครับ ภายในรถกันบ้าง เป็นเบาะหนังแน่นอนครับ ถ้าเป็นตัว G ดีมากเลยครับ ช่องแอร์ก็มีมาให้ครบ ค่อนข้างกว้างเลยนะ พวกน็อตอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ดูเลย เข้าไปด้านหน้ากันบ้างดีกว่า สำหรับด้านหน้านะครับ หนังยังดีอยู่เลยครับ แล้วก็พวกตัวน็อตนะครับ นี่ให้ดูว่ามันเนี้ยบมากๆเลยนะครับ สติกเกอร์ยังคาอยู่เลยครับสำหรับคันนี้ก็เป็นหน้าจอแบบสัมผัสเหมือนกัน แล้วก็ตัวแอร์เหมือนกับ Fortuner เลยครับ ก็เป็นตัวแอร์แบบออโต้พร้อมกับตัวบิดนะครับในการปรับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง ก็สะดวกสบายครับ มี Eco Mode Power Mode มาให้พร้อม แท่นหัวเกียร์สวยมากครับ คันนี้โห 90% ได้เลยนะครับ จะมีตรงหนึ่งตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ สังเกตดีๆนะครับ ไม่ได้ เขาเรียกอะไรตัวหนังที่เป็นสีเทาอะครับ มันลอกออกมานิดนึง แต่สภาพยังดีอยู่เดี๋ยวผมซูมให้ดู ประมาณนี้นะครับ ตัวด้ายตัวตะเข็บยังครบอยู่นะครับ นี่ครับ เป็น4ประตูตัว E นะจ๊ะ สำหรับคันนี้ยังไม่ได้ใส่ liner เก่าน่าจะ ไม่โอเค เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ ว่าสภาพ ถือว่าโอเคเลย สำหรับตัวกระบะนะครับเดี๋ยวยังไงต้องใส่ liner ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง คันนี้เป็นตัว Prerunner ครับ ข้างในครับจะเป็นเบาะผ้าแต่สภาพดีมาก สวยเลยครับ กลิ่นหอมเชียร์ทำสปามาแล้ว ส่วนด้านหน้า ไปดูประตูหน้ากันดีกว่า นี่ครับ สภาพเบาะผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับ แต่ยังดีอยู่นะ เดิมๆจริงๆสำหรับตัวเบาะคันนี้นะครับ เพดานขาวสะอาดไม่มีรอยยันนะครับ หัวเกียร์ สภาพอยู่ที่ประมาณ 80-85% ได้ครับแท่นเกียร์ยังดีอยู่เลย เครื่องเสียงนะครับก็มีสาย AUX สาย USB ต่อให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านพร้อมมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ ดีครับ นี่นั่นเองด้านหน้าของคันนี้ สวยหล่อเลยนะ หากใครที่กำลังมองหารถใช้ทำงานนะครับ เราก็มีนี่คอกรั้วชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ดู สำหรับคันนี้คือถือว่าดีเลยครับ เป็นตัว J Plus นะครับ ตัวยางอันนี้ ขออภัยในความสกปรกนิดนึงนะครับ พอดีฝนมันตกหนักจริงๆ ช่วงนี้นะ แต่ว่าก่อนออกไงก็ต้องล้างให้อยู่แล้ว ข้างหลังนะครับเป็นกระทะเพลาลอยใส่ยางใหม่ของ XCD2 จากมิชลินนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับ ใช้งานกันได้ยาวๆแน่นอน เบิกใหม่มาให้เลย ข้างหลังก็แต่งซิ่งมาให้ด้วย ดูเลย คอกนะครับสูงอยู่ที่ 10 ชั้นครึ่ง เป็นท่อแป๊บน้ำเงิน เปลี่ยนใหม่มาให้นะครับ จดทะเบียนลงเล่มวิศวะเซ็นมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วงล่างนี่ก็ เป็นโคกไขว้คู่นะครับ พร้อมกับเสริมแหนบสแลกตรงเตงสกีกระบะดามท้ายมาให้เรียบร้อยครับ ดู liner กันหน่อย นี่นะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตสต็อกวันนี้มีเข้ามาใหม่อยู่ที่ 1 2 3 4 5 คันนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับ 0950304555 ก็เสรีไทยยินดีให้บริการ add ไลน์ทักแชทเฟซมาได้นะครับ หรือว่าหากดูใน YouTube นะครับ รบกวนแคปมาบอกด้วยนะครับ ว่ามาจากช่อง YouTube จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย